อืม ใครทายถูกโอนให้ห้าร้อย อ่า ลบวาดใหม่ได้แล้วเต็มกระดานเลย อืม โอ้ยปีกมันก็ต้องเหลืออันเล็กนิดเดียวลำใหญ่ขนาดนี้ ที่วาดไม่ค่อยมี อันที่หนึ่ง ปีกอันที่สอง ปีกหางเสือของมัน อืมปีกเป็นลายๆด้วย ทาสีที่ปีกไว้ด้วย <coughs>
นี่ไงหางมันเต็มลายลายเด็กแบบอันเด็กนิดเดียว
ใบพัดเล็กมาก มันจะบินได้ไหมลูกใบพัดเล็กขนาดนั้นน่ะ มันต้องมีไอพ่นช่วยด้วยหรือเปล่าเนี่ย
มันต้องมีไอ้บุ้มด้วยด้วย
อืม เครื่องยนต์ไอพ่นอยู่ตรงนั้น หน้าต่างรูปสี่เหลี่ยมไม่ใช่เหรอ square ไง ลอง square สักอันดิ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาน่ะ
<laughs> นี่เกือบ square แล้ว
มันต้องมนมนเพราะมันไม่ square ทีเดียวหรอกเนาะเครื่องบินมัน ต้องเป็นหน้าต่างสี่เหลี่ยมมนมน
นั่นอะไร
น้ำน้ำแดงโดยดื้อ
เป็นอะไรนะ
Circle
Circle
เออ Circle น้องจะเอาไปวาดเป็นอะไรอะลูก
น้องอาเอาในวาดเด่มบัดดาล
พระจันทร์อ่าฮะ
พระจันทร์ บินตอนกลางคืนเหรอลูก
ดิมบาดอมดังลืม
อืม
ต้องดิมดำนี้มันดาดิมเจ้าบ่าได้
เข้าป่าได้ด้วย
อืม บินเข้าป่าเลย
โอ้โห นี่อะไรเอ่ย
อืม อืมดา อ่าฮะ
หน้าต่างอีกอันนึง
เดี๋ยวนะรอรูปก่อน
หน้าด่างรูปบำรุงด้วย
หน้าต่างรูปบอลลูนด้วย อืม
บายนี่ไงที่ว่าดาดังไงอัน ฮะ
ต้องมีอะไรอีก แค่นี้ก็น่าจะบินได้แล้วนะ มันมีใบพัดแล้วไง
ดังไม่จม
มีทางให้คนออก
ทางออกคน
ประต
มันจะมีอันเดียวนะ
ู ประตูอันเดียวเหรอ
อันเดียวด้วยอืมอืม มีเข้าที่ข้างหลังของเครื่องบินเนาะ
<laughs> เครื่องบินลำนี้แปลกจัง
ว่าได้ดับอุ่น
มี หุ่นยนต์ขับอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นห้องนักบิน มีเก้าอี้ เก้าอี้เราก็วาดเป็นตัว L แบบนี้ นักบินหัวกลมๆ ตัวของนักบินนั่งอยู่บนเก้าอี้เลย แล้วก็ยื่นมือไป ที่คอมพิวเตอร์ขับเครื่องบิน <laughs>
ยาดีตา จะได้ที่
ระบายสีหัวเลย
ดังดังรุมแล้วรุมดับได้นอนแล้ว
แล้วใครจะขับเครื่องบินนะลูก
ดุมอุ่นได้นอนแล้ว
อ๋อ
หุ่นยนต์ขับหรือเปล่า
ของดวงดับดวงเดียว
คนไปนอนแล้ว อืม มีคนนอนอยู่ในเครื่องบินไหม
ไม่ได้
ไม่มีเหรอ
ได้ นั่นดูใจ จะมี
นอนอยู่ในก้อนเมฆเหรอ
<laughs> อืม
อืมวาดก้อนเมฆ
นี่ไง มีเรือดำดูตรงนี้ด้วย
อ๋อเรือเหรอ
บ้า ว่า
อะไรอะ
เด็กยิ้มได้ลาย
ปีกเป็นลายลาย
เออปีกมีลายด้วยคราวนี้ลายอะไรเอ่ย
สวยจัง
ยาวนี้ลายอะไร
ลายขวาง
น้องวาดลายอะไร
น้องว่าลายอะไร
<laughs> ถ้าเป็นแนวนอนขีดขีดแบบนี้เขาเรียกลายขวาง
ลายดัว
ลายเสือ
ดาวนี้เป็นลายดัว
โอ้ลายเสือซะด้วย เสือโคร่งแน่ๆเลย
<laughs>
สองข้างเลยนะ อืม สวยแล้ว
ยายยังกินกระดูกแล
เครื่องบินระเบิดแล้ว
้ว
ไหนถ่ายรูปคู่กับรูปภาพหน่อย
นี่ไง ยัง ไม่ได้ดิอยาก
อ๋อยังไม่ทันถ่ายรูปเลยระเบิดแล้ว ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย อ่ะยกขึ้นมาพี่ถือถือแบบนี้ถือข้างหลัง ถือยกขึ้นมาก่อน